มี FC หลายท่านถามมาว่าจองตั๋วเครื่องบินยังไงผมก็จะมีแอป 2 แอปคือ traveloka และ Click.com แต่นี้ผมจะมา แนะนำเรื่อง traveloka ก่อนนะผมชอบเอา 2 แอปนี้มาเทียบราคากันดู การจองตั๋วเครื่องบินบางทีจองถูกนะครับผม
กด traveloka เข้าไปนะผมสมมติว่ากดเข้าไปเสร็จแล้ว อันนี้เป็นบัญชีข้อมูลของเราใช่ไหมครับผม ทีนี้เราไปที่คำว่าหน้าหลักละกันพอมาที่คำว่าหน้าหลัก มันจะมีคำว่าค้นหาเที่ยวบินนะผมค้นหาเที่ยวบินกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาปั๊บผมเลือกจากอุบลราชธานีสมมตินะ เราก็สามารถเลือกเลยอุบลราชธานี มันขึ้นมาให้แล้วอุบลราชธานีนี่คือกรุงเทพนะ กรุงเทพมหานคร นะครับผมกรุงเทพเราจะเลือก สนามบินทั้งหมดเลยก็คือมันจะเป็นทั้ง ดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิ เสร็จแล้วนี่ก็คือเป็นวันที่ของเราวันที่ที่เราจะเดินทางนะครับผม ทีนี้วันที่เดินทางผมเป็นเลือกเป็นวันที่17พฤษภาคมแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผู้โดยสารคนเดียว นะครับผมที่สำคัญในการจองตั๋วเครื่องบินชื่อต้องถูกต้องต่อประกาศเรียกว่าให้มันถูกต้องนะครับผมห้ามผิดพลาดประการใดเด็ดขาดตั๋วเครื่องบินสามารถจองแล้วไม่สามารถเปลี่ยนคืนได้ ถ้าเราจองในราคาถูกๆนะ เสร็จแล้วกดค้นหาเมื่อกดค้นหาปั๊บมันจะขึ้นมาให้ทั้งหมดเลยทุกสายการบินว่าสายการบินไหนถูกที่สุดแต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เดือนไหนถูกที่สุดคือเราไม่ได้มีแผนแบบว่าอยากจะไปแบบตามตั๋วที่ถูกนะครับผมไม่ได้แบบว่าไปแบบ ชิลๆอ่ะไม่ได้แบบกำหนดการว่าจะต้องไปวันที่นี้เท่านี้นะครับผมเป๊ะๆๆเราก็ไปเที่ยวว่าปฏิทินนะผมอยู่ที่ ขวามือของเราด้านบนนะครับผมติดกับ3ติดกับจุดๆ3จุดเนี่ยมันจะมีปฏิทินกดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาปั๊บจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะขึ้นทั้งหมดเลย นะครับผมเนี่ย แป๊บนึงนะรออินเทอร์เน็ตก่อนเห็นไหม วันนี้วันที่28ราคาตั๋ว 1,180 บาทเห็นไหมมันจะขึ้นบอก มันจะขึ้นบอกมาทั้งหมดเลยนะครับผม เนี่ย ค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้น อย่างพฤษภาก็จะมีราคาที่ถูกก็คืออยู่ที่500กดเข้ามา ก็จะเป็นของนกแอร์จริงๆของนกแอร์ราคา595 บาท น้อยมากที่ผมจะเจอน้อยจริงๆ ส่วนใหญ่ standard ของเขาอยู่ที่800ขึ้นไปนะผมอันนี้ผมเจอ500กว่าบาท ซึ่งนกแอร์เป็น จริตของคนไทยเนาะในการบริการซึ่งมันบริการดีแต่ว่า ไม่ค่อยเสี่ยงถ้าจองล่วงหน้าผมไม่ค่อยเสี่ยงเพราะว่า ความชัวร์ไม่ค่อยชัวร์ 100% ของนกแอร์นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ delay บ่อยก็เลยไม่ค่อยเสี่ยงนะครับผม แค่นี้เองนะครับผมสมมติว่าผมจองให้ดูนะผมกดเข้าไปนกแอร์ตอน 8 โมงเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราก็ลองชัวร์ก่อนว่า จากอุบลไปกรุงเทพ ต้องดูให้ชัวร์ดูไฟให้ชัวร์มันจะมีให้เราเลือก นะครับผมเลือก เห็นไหมเลือก800กว่าบาท ขึ้น800กว่าบาท 1,000 กว่าบาทคือสัมภาระ20กิโล ราคาจะไม่เหมือนกันซึ่งขึ้นอยู่กับกิโล ซึ่งขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า อะไรสามารถคืนตัวได้นะ นะครับผมประมาณนี้สามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะเลือกแค่ตั๋วถูกที่สุดก็คือราคา800บาทเนี่ย หรือว่าจะเลือกราคา500บาทเนี่ยราคา500บาทก็คือเป็นราคาที่ไม่สามารถคืนตั๋วได้ นำสัมภาระขึ้นเครื่องได้แค่กิโลขนาดเท่านั้นแค่นั้นเองนะครับผมเนี่ยเรากดเข้าไป นะครับผมประมาณนี้กดเลือกเข้าไปเลย เมื่อกดเลือกปั๊บก็จะเป็นชื่อของเรานะครับผมแล้วกดดำเนินการชำระเงินแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าต้องดูไฟล์ให้ถูกต้องนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้สวัสดีครับ